สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องของดอกมะนาว พี่ๆหลายท่านที่ปลูกมะนาวเอาไว้ เราสังเกตดูนะครับว่ามันมีดอกที่เป็นสมบูรณ์เพศ อันนี้ชาวสวนชอบมากๆ เพราะว่าดอกสมบูรณ์เพศเนี่ยให้ผลผลิตเยอะมากๆเลย คนจึงชอบดอกสมบูรณ์เพศมากกว่าเพศผู้หรือที่เป็นเพศเมีย วันนี้เราจะมีวิธีการสังเกตอย่างไร ว่าต้นมะนาวที่เราปลูกเอาไว้เป็นสมบูรณ์เพศหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเพศอะไร ไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ
มะนาวออกดอกมากมายเคยสังเกตไหมครับว่าในมะนาวหนึ่งดอกนั้นมีส่วนประกอบอย่างไรบ้าง กว่าจะออกมาเป็นผลให้เราได้ใส่ส้มตำใส่ลาบแล้วก็เอามาบริโภคกันนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันถึงส่วนประกอบของดอกมะนาว เพื่อพี่ๆเกษตรกรที่ปลูกมะนาวจะได้รู้ถึงแนวทางปฏิบัติในการดูแลรักษาดอกมะนาวของเรานะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกันก่อนนะครับว่าดอกมะนาวมีประเภทอะไรบ้าง คำตอบก็คือ ดอกมะนาวจะเรียกว่าเป็นชนิดสมบูรณ์เพศ คือเป็นดอกที่มีเกสรตัวผู้และก็เกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกัน สามารถผสมเกสรกันได้เองโดยไม่ต้องอาศัยพาหะต่างๆ เช่นแมลงเป็นต้นนะครับ ดอกมะนาวแบบนี้จะติดเป็นผลอ่อนแน่นอนโดยดอกแบบนี้จะมีกลีบดอก ห้ากลีบ จะพบมากกับมะนาวที่มีธาตุอาหารที่สมบูรณ์และธาตุอาหารเพียงพอละครับ ส่วนดอกมะนาวที่เป็นแบบเพศเดียวก็มีเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นดอกที่เรียกกันว่าดอกตัวผู้ สังเกตจากกลีบของดอกมะนาวจะมีเพียงสี่กลีบ และเกสรตัวผู้จะสูงขึ้นมากกว่าปกติ ดอกพวกนี้จะสามารถออกผลได้ในเวลาต่อมา ถ้าต้นมะนาวต้นนั้นมีธาตุอาหาร มีแคลเซียม มีโบรอนสะสมอยู่เพียงพอ หรือหากเราพบดอกแบบนี้มากๆ ให้เราพ่นธาตุอาหารประเภทแคลเซียม โบรอน ในช่วงดอกตูมนะครับ ก็จะช่วยให้การติดดอกมีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้น โดยจะพบดอกแบบนี้มากในการทำมะนาวนอกฤดูแบบบังคับ เช่น การอดน้ำ การแกล้งมะนาว ควั่นกิ่ง รมควันเป็นต้นนะครับ จะเห็นได้ว่าดอกมะนาวจะเป็นแบบสมบูรณ์เพศจำนวนมากนั้นจะต้องดูแลรักษาและบำรุงธาตุอาหารต่างๆของมะนาวให้เพียงพอก่อนที่จะออกดอก เพราะว่าเมื่อต้นสมบูรณ์แล้ว ดอกที่ออกมาก็ย่อมจะสมบูรณ์และจะส่งผลถึงการติดเป็นผลที่มีอัตราสูงคุ้มค่ากับการลงทุนกันเลยทีเดียวล่ะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มีคำถามหรืออยากจะแชร์ประสบการณ์ ให้คอมเมนต์ที่ช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้นะครับ
นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆสำหรับการสังเกตต้นมะนาวที่เราปลูกเอาไว้ว่าเป็นสมบูรณ์เพศ หรือว่าเป็นเพศเมีย หรือว่าเป็นเพศผู้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ